วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องบางอย่างที่เกิดกับเราจริงๆ เมื่อปีที่แล้ว วันนั้นเรากลับจากงานเลี้ยงบริษัทดึกมาก กว่าเราจะเดินออกจากร้านก็เกือบตี 2 ฝนตกพรำๆ ไม่มีแท็กซี่สักคัน เราเลยเปิดแอปเรียก Grab คนขับชื่อพี่ชัด รถอัลติสสีดำ ไม่มีอะไรผิดปกติ พอขึ้นรถเราก็ทักเขาปกติ แต่พี่เขาไม่ตอบ แค่ยิ้มเงียบๆ ผ่านกระจกมองหลัง เราก็คิดว่าคงเหนื่อย ขับไปได้ประมาณ 10 นาที GPS เหมือนจะพาออกนอกเส้นทาง เราเลยถามว่า พี่ไปทางไหนหรอคะ เขาไม่ตอบ แต่ยิ้มอีกครั้ง ตอนนั้นเราเริ่มกลัว เลยหยิบมือถือจะเช็คตำแหน่ง แต่ไม่มีสัญญาณเลยค่ะ มันเริ่มแปลกตรงที่ ถนนที่เราไปมันมืดมาก ไม่มีรถสวน ไม่มีไฟถนน ไม่มีบ้าน ไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็สังเกตว่า ข้างทางเต็มไปด้วยศาล ศาลเล็กศาลน้อยตลอดเส้น จู่ๆ คนขับก็พูดขึ้นมาว่า เคยมีคนเรียกแกร็บมาทางนี้ แต่ไม่เคยกลับไปถึงบ้านหรอกนะ เราตกใจ รีบคว้ากระเป๋า จะเปิดประตู แต่ล็อกหมดทุกบาน หันมามองกระจกหลังอีกครั้ง เขาหายไปค่ะ เหลือแต่หน้าขาวซีดของใครบางคน ที่มองเราผ่านกระจกหลัง พร้อมเสียงพูดกระซิบเบาๆ ว่า ถึงแล้ว บ้านหลังสุดท้ายของเธอ เรากรี๊ดสุดเสียงแล้วก็หมดสติไป ตื่นมาอีกที เราอยู่บนฟุตบาทริมถนนตรงหน้าเซเว่น โทรศัพท์ในมือขึ้นว่าไม่สามารถเรียกแกร็บได้ คนขับเสียชีวิตเมื่อ 2 ปีก่อน เรื่องมันเป็นแค่ฝัน หรือเราเรียกรถจากอีกฝั่งจริงๆ กันแน่ ทุกวันนี้เรายังจำหน้าพี่คนนั้นได้ แม้ไม่เคยเห็นรูปในชีวิตจริงเลย ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม คืนนี้มีเรื่องเล่าด้วยนะคะ แล้วคุณล่ะ กล้ากลับบ้านคนเดียวตอนตี 2 ไหม